อุ้ยหรือว่าแบบนี้จะเป็นแบบแรกที่พี่ต้าไม่ตกเลยทุกคน จะแบบบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์พี่ต้าว่าพี่ต้าจะตกก็ตรงนี้แหละ นั่นไงตกแหละ ขอโทษที่กรีดนะคะทุกคน แต่ว่า ตกแล้วก็ขึ้นมาใหม่ได้เนาะ <laughs> เราอยากแบบทำเซียนเหมือนเรียนมาอะไรอย่างงี้นะคะ โชว์ให้เด็กดูนะคะว่าตกนั่นเอง <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องโดนอีก3แต่โอ้ยแตกหนึ่งเลยสวยพี่สวย ทุกคนเห็นความเหวี่ยงตรงนี้ไหมคนอะไรจะไปได้วะเนี่ยคิดว่าพายุทอร์นาโดมา ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะ เรากลับมาอีกแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง แบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ นี่ชื่อแมปว่า M&M Tower นะคะ มี FC เนี่ยขอพี่ริต้ามานานแสนนานแล้วนะพี่ริต้าเพิ่งจะทำให้นะคะ ถ้าเกิดพี่ริต้ามาทำให้ช้าเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะคะโอเคแล้วตอนนี้พี่ริต้าก็อยู่กับ FC แตกรังนะ นี่วันนี้นะคะ FC เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแบบนี้สามารถจุคนได้ถึง 50 คนเลยนะโอเคเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ แบบนี้มีสปริงให้ด้วยนะ แต่ว่าพี่ริต้าจะไม่ขอใช้แล้วกันค่ะพี่ริต้าจะขึ้นไปเองแบบไม่ใช้สปริงเลย นี่ตอนนี้ FC ยังไม่รู้นะคะว่าพี่ริต้ามาแล้วพี่ริต้าจะฉวยโอกาสนะคะ ถือจังหวะเนี้ยขึ้นไปก่อนนะ ฮ่าฮ่า แต่พี่ริต้านะว่า แบบมันจะต้องมีแบบจุดที่แบบต้องใช้สปริงแน่ๆเลย อย่างตรงเนี้ยเราจะไม่เลือก เราจะใช้สปริง อุ้ยสปริงไปได้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆ ถ้าใช้สปริงก็คงถึงเร็วอะค่ะ แต่ว่าพี่ต้าจะขอไปอย่างนี้นะ เพราะว่าไม่งั้นนะคะ FC บางคนก็จะดราม่านะคะว่าพี่ต้าขี้โกงอ่ะพี่ต้าใช้สปริง พี่ต้าใช้แต่สปริงอ่ะ พี่ต้าไม่ใช้ความสามารถของตัวเองเลย วันนี้พี่ต้าก็เลยจะต้อง ใช้ความสามารถตัวเองนะคะ อย่างเต็มที่นะ แล้วก็หวังว่าจะไม่ตกนะแบบนี้นะ ทุกคนก็จะได้ สบายหูนะคะ แล้วพี่ต้าก็จะได้ไม่กรีดนะ <laughs> เพราะว่ามี ไม่เรียกว่า FC ดีกว่า เรียกว่าผู้ดูค่ะ ผู้ดูหลายคนนะคะบอกว่าริต้าไม่กรีดสักแบบนึงได้ไหมเนี่ย อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ได้ค่ะ ก็ถ้าไม่ตกก็ไม่กรีดค่ะ <laughs> ต้าก็หวังว่าแบบนี้พี่ริต้าจะไม่กรีดแล้วกันนะคะ M&M Tower นะคะ ทุกคนเป็นขนมนะ แต่ว่าพี่ริต้าก็ยังไม่เจอส่วนไหนที่มันเป็นขนมเลยนะ จริงๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าข้างบนจะมีขนมไหมนะคะ แต่พี่ริต้าชอบกินนะทุกคน ข้างในมันเป็นช็อกโกแลตนะคะ ใครเคยกินเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ริต้าได้นะคะ ว่าแบบเอ้ยหนูเคยกิน แต่ว่า M&M มันมีหลากสีค่ะ ก็แบบนี้ก็ค่อนข้างหลากสีนะ แล้วก็ตรงคอนเซปต์หน่อยนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดมีขนมเนี่ยจะดีมากเลย พี่ริต้ากลัวตกตรงนี้จังเลยทุกคน ไม่ตกค่ะ โอเค ยังถือว่าอยู่รอดนะคะ น้องเอเชีย เฮ้ยตรงนี้พี่ต้าตกแน่เลยอะทุกค อยากใช้สปริงขึ้นไปจัง โอ้ โอ้ไม่ตกค่ะทุกคน เย้ ถ้าใช้สปริงก็ลักไก่ง่ายๆหน่อย ตอนนี้พี่ลิต้ามองไม่เห็นอะไรเลย ต้าเห็นแต่ FC แตกรัง วันนี้แตกรังจริงค่ะทุกคน อุ้ยตรงนี้มันค่อนข้างละเอียดนะเนี่ย เสียวตกจังเลย แต่ไม่ตกนะคะ เราจะไม่ตก เราจะไม่ตก เย่เย่ยังไปได้อยู่ นี่จังหวะนี้ไปแล้ว นี่ยังไปได้อยู่ค่ะ นี่ขนาดเราไม่ใช้สปริงนะเนี่ย มีน้องๆบางคนนะคะ ก็ไม่ใช้สปริงนะ แต่บางคนก็ใช้สปริงนะ ก็เลยได้ไปก่อนพี่ลิต้านะคะ ลิต้าก็ยังคงเชื่องช้าอย่างนี้ไปอยู่นะคะ ต้ามองตัวเองไม่เห็นค่ะน้องๆ ไปก่อนได้เลยนะคะ <laughs> เราไม่ต้องทับถมกันขนาดนั้นก็ได้นะคะ อุ้ยมีน้องๆรอพี่ลิต้าด้วย น่ารักจังเลย โอ้โห ผ่านได้ไงเนี่ยตรงเนี้ย มันหนาไปหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ย โอ้โห โอ้โห ผ่านมาได้ค่ะ อย่าง Amazing เลย อุ้ย ตรงนี้มีความเป็นแบบช่อดอกไม้ใดๆหรือเปล่า แบบข้างบนเหลือเยอะไหมคะ โอ้ย เหลือนิดเดียวค่ะ ไม่ไกลนะ ไม่ใช้สปริงก็ขึ้นมาได้นะคะ แบบเนี้ยไม่ไกล แล้วก็ระดับความยากเนี่ยพี่ลิต้าให้ 5 เต็ม 10 นะคะ ถือว่ายังแบบง่ายอยู่กรุบกริบนะคะ และประสบการณ์ที่แบบเราเล่นมาแบบตั้งแต่นมนานนะคะ แล้วก็ทำให้พี่ลิต้าขึ้นไปแบบไม่ตกได้ค่ะ อุ๊ย หรือว่าแบบนี้จะเป็นแบบแรกที่พี่ลิต้าไม่ตกเลยทุกคน จะแบบบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ พี่ลิต้าว่าพี่ลิต้าจะตกก็ตรงนี้แหละ ไอ้ตรงเล็กๆเนี่ย กะระยะไม่เคยถูกเลย เฮ้ย ไม่ตก นั่นไงตกแหละ ขอโทษที่กรีดนะคะทุกคน แต่ว่า ตกแล้วก็ขึ้นมาใหม่ได้เนาะ <laughs> ขอโทษที่กรีดนะทุกคน โอ้พี่ต้าว่าจะสร้างประวัติศาสตร์ซะหน่อยให้แบบ เราไม่เคยตกเลยในแมปนี้อะไรอย่างเงี้ย อดเลย อดสร้างประวัติศาสตร์เลย ที่ไหนได้นะคะ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย โอเค ตอนนี้พี่ต้ากลับมาที่เดิมแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ตกเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ไม่ตกนะ อ๋อฮะ โอเค โอ้เมื่อกี้ไม่น่าตกเลยอะเราจะได้สร้างประวัติศาสตร์แล้วตรงนี้ไปไงอะโอ้ย ไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลย มีคนถามนะคะว่าไอ้กลมๆตรงกลางเนี่ยมันขึ้นได้ไงคะ กดตัวชิปนะคะ ถ้าเกิดเล่นในคอมนะ ถ้าเล่นโทรศัพท์พี่ลิต้าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าถ้าเกิดเล่นในคอมนะให้กดชิปแบบนี้ค่ะอุ้ยทุกคนเห็น FC แตกลังข้างล่างไหม หัวแดงหัวดำกันมาเลยทีเดียวเชียวนะทุกคน คิดว่าแมลงสาบนะ โอเค ไป ตรงนี้เป็นตัว I ค่ะ แต่แบบนี้ชื่อ M and M อ่ะฮะ ไหนอะพี่ลิต้าแบบคาดหวังว่าพี่ลิต้าจะเจอแบบไอ้ลูกขนมอะค่ะ M and M อะมันจะเป็นลูกกลมๆใช่ไหม คาดหวังว่าจะเจออย่างนั้น อ้าว แล้วตรงนี้คือลักไก่เหรอ โอ้โห เลือดลดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะนะทุกคน ว่าไปนะ กรุบกริบเนี่ยว่าไปนะ ขอเพิ่มเลือดก่อนดีกว่า จริงๆ ดูทุกคนเห็นน้องโทมัสตรงนี้ไหมคะ ไม่รู้ว่าที่ไม่ไปเนี่ย เพราะว่ารอพี่ริต้าหรือว่าเพิ่มเลือดรอ ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเลือดลดเยอะนะ เดี๋ยวเราจะตายนะคะ ไม่คุ้มกันนะ น่าจะไม่ตายแล้วล่ะมั้ง โอเคโอ้โหเกือบตาย โอ้ my god พระเจ้าจอร์จ อึ๊บ เสียวตกจังเลยเนี่ยจังหวะเนี้ย ตกอีกแล้วอะอะไรกันครับเนี่ยพี่ริต้าตกตรงนี้อีกแล้วที่เดิมเลยแล้วก็ขึ้นไปอีกแล้ว โอ้ยคลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยนะคะพี่ต้าตก2รอบอะวันเนี้ยจริงๆพี่ต้าก็ใช้สปริงขึ้นไปได้นะคะแต่ว่าแบบเราอยากแบบทำเซียนเหมือนเรียนมาอะไรอย่างงี้นะคะ โชว์ให้เด็กดูนะคะว่าตกนั่นเอง <laughs> เลือดจะหมดแล้วนะคะพยายามอย่าโดนแสงไฟอะไรพวกนี้เลยนะคะน้องๆบางคนนะคะก็ตกตามพี่ริต้านะ พี่ริต้าไม่รู้จะดีใจหรือจะดีโอ้ยเลือด ขอเพิ่มเลือดแบบยาวๆก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องโดนอีก3ตับโอ้ยแตกหนึ่งเลยสวยพี่สวยตรงนี้เราจะต้องโดนอีก3ตับนะคะที่ยืนอยู่ข้างหน้าก็มีน้องหนูซองนะคะแล้วก็น้องเตตัสนะคะเจ้าเก่าเจ้าเดิมแล้วก็น้องโทมัสนะคะ จริงๆตรงนี้เราสามารถก้าวข้ามผ่านไปได้เลย แค่ใช้สปริงแต่เราไม่ใช้สปริง <laughs> เราใช้สปริงก็จบแล้วไอด้ากด e dance อ้าวไม่ dance ให้ <laughs> e dance แต่ไม่ dance ให้ค่ะทุกคนตรงนี้ก็ทางด้านนี้มีน้องสแตมนะคะน้องไมล์แล้วก็น้องไมไมล์ นี่ไง dance ให้แล้วโอเคพี่ริต้าว่าเลือดเราพอที่จะไป3ตับแล้วนะคะหวังว่าจะไม่ตายนะ อุ้ยจะพอจริงปะเนี่ย อุ้ยไม่พออย่าเสี่ยงเลย อีกนิดเดียวพี่ต้าใช้สปริงไปเลยได้ไหมเนี่ยขี้เกียจรอถ้าตายนี่จบแล้วทุกคนตั้งแต่ข้างล่างเลยนะไม่มี checkpoint นะคะไม่ตายหรอกไป โอ้โหเกือบตายโอ้ยทุกคนนะตรงนี้เราจะไปยังไงเนี่ยทุกคนเห็นความเบี่ยงตรงนี้ไหมคนอะไรจะไปได้เนี่ยคิดว่าพายุทอร์นาโดมา เนี่ยขนาดน้องยังตกเลย เราต้องขึ้นไปตรงนี้ค่ะ ตกมาที่เดิมอีกแล้วดู น้องโทมัสนะคะคงบอกว่าพี่ลิต้าเมื่อไหร่จะขึ้นไปได้เนี่ยเดี๋ยวหนูรอมันตั้งนานแล้วเนี่ยเลยเราขึ้นตรงนี้รอบ3แล้วนะคะ <laughs> ตรงนี้พี่ลิต้าขออนุญาตใช้สปริงนะคะเพราะว่าถ้าไม่ใช้สปริงนี่คืออีกนานแน่ๆถ้าเกิดมารอแบบเพิ่มเลือดอะไรเงี้ย เอ๊ะ ลักไก่ได้แต่ไม่พี่ลิต้าจะไม่ลักไก่ค่ะทุกคนพี่ลิต้าจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะแก่เยาวชนนะโอเค ตกอีกแล้วโอ้โหโอ้ ตกมาถึงตรงนี้ทุกคนอย่าลักไก่นะฮะมาแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่เราเป็นตัวอย่างของเยาวชนที่ดีนะคะ <laughs> ตรงนี้ก็น่าจะหมดแล้วปะเนี่ยเราก็ไปแค่นี้นะคะโอเคพี่ต้าไม่ใช้สปริงต่อแล้วนะเมื่อกี้พี่ต้าใช้สปริงในการขึ้นมานะคะ ไม่งั้นคลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเราไม่ใช้สปริงแล้วก็จะตกอย่างนี้นะคะแล้วตรงนี้เราจะตกไหมเนี่ยถ้าใช้สปริงก็จบแล้วเนี่ยตรงเนี้ยกลัวตกจังเลยอ่ะไม่ตกไม่ตกไม่ตกไป นี่น้องๆรอกันแล้วนะคะ พี่ต้าเสียวมากเลยไอแผ่นเนี้ยมันไม่มั่นคงเลยสักนิดนึงอะ โอเค ตรงนี้ให้มันรอให้มันพังมั่นคงก่อนนะคะน้องไปเลยไม่ต้องรอพี่ลิต้าหรอกโอเคมาได้แล้ว อ่ะฮะ ยังไม่จบอีกเหรอยังมีต่อค่ะรักยังมีต่อคิดว่าแมปไม่ยาว ยาวนี่หว่าโอ้โหเลือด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  โอ้พระเจ้าจอร์จ เลือดไม่อ่อนโยนเลยนะคะโหแล้วเราไม่ใช้สปริงด้วยเราจะไปถึงตอนกี่โมงนะคะเนี่ยแต่ถ้าเกิดใช้สปริงมันก็จะง่ายมากเลยทุกคนพี่ต้าคงไม่ตกอ่ะจริงๆนะถ้าใช้สปริงอ่ะมันคงง่ายมากๆเลยเราแบบทำ challenge หน่อยนะคะจะได้แบบยากนิดนึงโอ้โหเลือดแมปนี้ไม่อ่อนโยนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตายนะเฟย นะเฟยต้ากลัวตายค่ะทุกคนแต่ก็กลัวตกด้วยมองอะไรไม่เห็นแล้วตอนนี้แมปอีกไกลไหมไกลแค่ไหนคือไกลค่ะทุกคนไม่ไกลหรอกมั้งแล้วมันจะมีใบต่ออีกไหมเนี่ยพี่ต้ากลัวมากเลยกลัวจะมีไปต่อนะคะเฮ้ยนี่เกมเร็วเกมเร็วค่ะทุกคนเกมเร็วเกมเร็วพี่ต้าเล่นเกมเร็วนี่อย่าง professional เลย อึ๊บนี่โอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลยไปแตกต่างกันที่อื่นได้ไหมมองอะไรไม่เห็นเย่ใกล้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 ถึงหรือยังอะตรงนี้เลือดเราจะพอไหมทุกคน2ตับพอ โอ้โหโอ้ยโอ้ย ทุกคนดูเลือด Amazing Thailand มากที่เราไม่ตายนะคะถ้าตายนี่น่าจะเริ่มใหม่เลยหรือเปล่าโหน้ำตาไหลเลยนะโอ้โหเลือดแต่ละคนนี่ก็ไม่ใช่ย่อยเลยนะคะเนี่ยเจ็บพอกันนะโอ้โหหวังว่าคงไม่มีอะไรอย่างนี้อีกแล้วใช่ไหมเลือด ยังไม่พอจะฟื้นคืนชีพ อ๋อกลับมาตรงนี้ต่อโอ๊ย อันนั้นเหมือนแบบโอริโอเลยอะทุกคนแบบอะไรก็ไม่รู้อะฝั่งนั้นอะ อุ้ยแต่ว่าอันนี้เราใกล้ถึงแล้วค่ะไปเร็วไปเร็ว อุ้ยเลือดไม่พอไม่พอแน่ๆทุกคน2ตับตรงเนี้ยพี่ต้าขอเพิ่มเลือดก่อนนะนี่ทุกคนระหว่างนี้ดูแมปข้างล่างสวยมากเลยสวยจริงๆค่ะทุกคนแต่ว่าไม่มีแบบเป็นตัว M&M เลยนะแต่ว่าตรงคอนเซปต์อยู่ที่แบบเป็นสีรุ้งอะไรพวกนี้นะคะทุกคนว่าพอไหมไม่พออย่าเสี่ยงเลยจริงๆ โอ้ยแตกหนึ่งไปโฟกัสถ้าโฟกัสไปโฟกัสแตกหนึ่งโอ้โหฉลาดมากใช้สปริงนี่อ๋อมีใครตกโอ้โหไกลเลยนะ ไปกันได้แล้วโอ้โหโอเคเลือดพอแล้วนะคะ เย่ตรงนี้จะล่วงกันเป็นแถบไหมมารอดูกันมันชอบกระตุกนะคะตรงเนี้ยอึ๊บ ไปได้แล้ว เหมือนจะได้ออกแล้วนะนี่อัดกันในห้องนี้ค่ะทุกคน นี่ มายืน เรียงแถวกันเลยมาจบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับแบบที่มีชื่อว่า M&M Tower นะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะฝาก IG พี่ริต้าด้วยนะคะ rita_kitcat นะแล้วก็ TikTok rita_kitcat นะคะเพื่อได้ติดตามข่าวสารนะว่าพี่ริต้าเล่นแมปไหนเล่นกี่โมงคะใน Story IG นะจะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้เป็น FC แตกรังนะคะแล้วก็ใครอยากให้ริต้าไปเล่นแมปไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะพี่ริต้าจะได้ไปตามนะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย